บ้านมันก็ประกาศให้ชาวบ้านนะเอาเตียงมา ขอยืมอันนี้สิบ่ค่อย มีคำว่ายกเลิกสิบ่คืออาจสิด้วยค่าหมอลำมันก็บ่แพงนำล่ะ ชาวบ้าน กับหมอลำเพิ่นก็ซอยกันบัดนี้นะครับเพิ่นก็อยากให้บุญเพิ่นแล้วเนาะฝนตกแล้วม่วนไปอีกแบบนึงแต่ก่อนคือพอสมัยแต่ก่อน สิบ่มีมาเขียวมาขอนมาหยังเด้ นะฮะสมัยนี้ฝนตกเศร้าไหมนี่บางบ้านนี่เพิ่น ขี่เราอิหยังสิเพิ่นก็ตามภาษาคนเมาเนาะก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะเพราะว่า ระบบไฟระบบอีหยังมันก็ต้องชั่วก่อนมันต้องใช้เวลาในการเซตใหม่ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็ไทบ้านเพิ่นก็เมามาซอยหมอลำเพิ่นก็ประกาศให้ชาวบ้านน่ะได้ยกเตียงยกตะแคร่มานะครับผู้ใดมีไม้มีหยังก็เอามากาด ให้หมอลำนั่งหลังเวทีแล้วก็ย่างขึ้นเวที นะครับยังยังเป็น ความรู้สึกที่ดีนะครับบรรยากาศดีๆบอกไม่คือไม่ก็เป็นสิบยี่สิบปีแล้วล่ะ เนี่ยผมแต่ผมเป็นผู้บ่าวหน่อยไปหาลำคณะนั้นคณะนี้ แต่ก่อน มันก็บ่มีโซเชียลบ่บ่ค่อยเห็นคนผิดคนพานกันนี่อย่างดอกแนว แนวหมอลำแต่ว่าคันมันก็เป็นเป็นน้ำเปิงเป็นน้ำหม่องละว่าพี่น้องครับแต่ว่าคันเรื่องกับปัญหาเนี้ยมันเกิดสมมุติว่าฝนตกฝนหยังเสียบ่เคยเห็นเจ้าภาพมีปัญหานะครับ แต่กับพอมันเป็นวงเจ้าของนี่ครับกับบ่ค่อยมีปัญหาคือกัน บ่มีปัญหาเพราะว่า ฝนตกก็ตกธรรมดาแต่ยังเปิด เปิดฟ้าเปิดเวลาให้ให้ได้ทำการแสดงอยู่นะครับ เจ้าภาพเพิ่นก็มาจ่ายเงินเขาก็สบายใจในการรับเงิน ถึงฉากที่ เก้าแล้วนะครับ กำลังใจนะครับบอยขอบคุณครับ วันค่ำนี้ ที่อำเภอปักธงชัยนะครับวัดพรหมราช วัดพรหมราชตำบลตูมนะครับมาแรง แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังอยู่บุรีรัมย์อยู่ครับเพราะว่ายังไม่ทันได้เลิก พลหกโมงเช้าชั่วโมงหนึ่งสิได้เลิกนะครับ คำนี้นะครับวัดพรหมราชตำบลตูมอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาไปโคราชอีกแล้วปักธงชัยปีนี้ผมเป็นสามสี่คิวคุณบอก นะครับมืออื่นกะกลับมามั่นใจที่ที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็วันที่สิบก็หยุด โอเคเดี๋ยวผมไปขึ้นฉากก่อนเด้อ มาลอยไล่รอบดึกครับผม